ผมก็กำลังจะตรวจ ATK นะครับเนี่ยครับกำลังจะตรวจ ATK
ปล่อยออกแล้ว
อันนี้ก็จะเป็นนะครับเดี๋ยวก็ไป
ครับด้วย
มาคนเก่งครับหนุ่มเกาหลี หนูนั่งตรงนี้นะคะ
ครับ ตรวจบ่อยไหม
บ่กล้าเรียนบ่กล้าเรียนน้ำเหมือนกันได้เรียน
ไม่ค่อยบ่อยครับ
ไม่ค่อยบ่อยแต่เคยตรวจ
เดี๋ยววันหนึ่งเขาทำใจก่อนครับ
ห่วยไปทำใจยังไงไม่ใช่ฉีดยา
แย่บ่อยแล้ว
อย่าย่นจมูกมันยังไม่เข้า
เก่งนะคนนี้นะ
อยู่หน้าเฉยๆครับ อยู่เฉยๆครับ
มาจับข้างนี้นะครับ
โอเค
อยู่เฉยๆครับ มันไม่ได้เข้าลึกขนาดนั้น
เออ
ผ้าไม่สวยเลย ผ้าไม่สวยเลย
ตรวจข้างเดียวเหรอครับ
ทางเดียวครับพอแล้ว
เดียวก็พักแล้วลูก
เพิ่นจะแถมให้
ก็เสร็จแล้วนะครับ
เดี๋ยวดูผลนะครับ
ดูผลครับผม
ถ้าเพิ่นแถมให้อีกข้าง
นั่งรอก็ได้ลูกนั่งตรงนั้นก็ได้
มานั่งทางนี้ครับเอาเสื้อตัวเอง
เดี๋ยวเสื้อเดี๋ยวเซ็นให้ก่อนนะคะ
ตรวจเสร็จแล้วนะครับ ก็มีน้ำตาซึมนิดหน่อย
เก่ง
น้ำตาซึมนิดหน่อย
ครับเหมือนกิน
ผ่านไหมครับ
วาซาบินะครับ
ผ่านนะครับ โอเคครับ
ความรู้สึกเหมือนกินวาซาบินะครับ
จมูกเลยเหรอเหมือนกินวาซาบิ
มาต่อก่อน
นี่นะ
เดี๋ยวลูกเดี๋ยว
ครับเดี๋ยวนะคะ
อย่าเพิ่งจับ
แป๊บนึงครับเดี๋ยวเอาเขียน
โอเคครับมาดูครับ
ถ้านั้นอยากถ่ายรูปก็เดี๋ยวเขียนชื่อตรงนั้น
ผ่านแล้วครับ
ให้ก็ได้ค่ะ
ชื่ออะไร
เดี๋ยวนะคะ เขียนชื่อตรงนี้ให้ก็ได้ค่ะ
ชื่ออะไรลูก
ชื่อกระชับตัดพิสิทธิ์การรักษาครับ
เขียนนะครับ บอกทีละตัวนะครับ
เด็กชายกระชับ
ครับกอ
กอไก่
ชอช้างไม่เห็นอากาศครับกอไก่ชอช้างไม่เห็นอากาศแล้วก็ชอช้างตปตัก พอพานสระอิครับชับตะแล้วก็พอพานสระอิสอเสือสระอิทอทงครับ
นึกว่าจะง่ายที่ไหนได้
ถูกไหมถูกไหมโอเคครับ
ครับผมครับ
ครับผม
เอาทิ้งเลยลูก
เก่งจังเลย
อันนี้เอาทิ้งเลยนะ
เอาวางไว้ก่อนวางไว้ก่อนเดี๋ยวพ่อถ่ายมันถ่ายวิดีโออยู่ครับมันกดยังตัดไม่ได้
ไอ้บอก
โอเคครับกระชับอภิสิทธิ์ผ่านนะครับ
ไม่ใช่ค่ะผม